สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกข้าวตอกพระร่วงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกข้าวตอกพระร่วงของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักแล้วก็เป็นดอกไม้เล็กๆที่พับไม่ยากเลยค่ะ ดูด้านข้างนะคะและด้านหลังของเขา ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู ใช้เป็นเบอร์สองค่ะ จะเป็นสีครีมนะคะ ริ้วทอง เราจะตัดออกมาสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เตรียมกรรไกร เหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านแบบนี้ เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ จากนั้นจะรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันแบบนี้ด้านนี้เป็นด้านที่มีริ้วทองนะคะ เดี๋ยวเราจะหันด้านที่ไม่มีริ้วนะคะ และจะพับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้พับให้เป็นรอยเลยค่ะ จะได้ด้านสั้นนะคะ และก็ด้านยาว จากนั้นมาทำฐานสีกัน โดยหยิบออกมาสองเส้นก่อนแบบนี้นะคะ เอาด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านหน้าค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นที่หนึ่ง และเส้นนี้เส้นที่สองเราจะเอาเส้นที่สองนี้คล้องไปที่เส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเส้นที่สามจะคล้องข้างล่าง เส้นที่สองแบบนี้นะคะ และเส้นที่สี่จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่ง เราก็ลอดไปนะคะ จากนั้นก็กางริบบิ้นให้เป็นช่อง เอานิ้วล้วงริบบิ้นไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่แบบนี้ ดันริบบิ้นเข้าไปและดึงให้กระชับจะได้ฐานสี่เรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมเอาไว้นะคะ วางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นจะเป็นคู่เห็นไหมคะ จะมีด้านสั้นและก็ด้านยาว เราจะใช้ด้านสั้นก่อนจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือ พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องนะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ดึงให้กระชับเลย พอได้แบบนี้แล้วเราจะหันริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตามช่องนี้ค่ะ เป็นการเก็บอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ เก็บไปตามช่องแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำเสร็จทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ดึงกระชับแล้วก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ เราจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนเป็นเส้นแรกนะคะ คือเส้นนี้พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ไปทางขวามือดันลงมาให้เป็นมุม แหลมๆแบบนี้ บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ จากนั้นนะคะ คว่ำเขาลงมาให้ขนานกับตัวสี่เหลี่ยมด้านล่าง ปลายของเขาโค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้างตรงนี้นะคะ ปลายจะมาโผล่ด้านบน ทีนี้ก็ดึงค่ะ จะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะที่อยู่มุมของสี่เหลี่ยม เส้นที่สองเหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลังนะคะ ไปทางขวามือ พับลงมาข้างล่าง โค้งปลาย เสียบทางขวามือนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านเลย พอถึงเส้นที่สี่นะคะ ริบบิ้นจะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้ค่ะ เส้นด้านหน้าเราจะหลบลงมา และก็พับเส้นด้านหลังเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะ ปัดริบบิ้นมาให้อยู่ด้านล่างนี้ โดยเอาเส้นขวามือนี้ พับลงมาอย่างนี้ก่อน เส้นนี้นะคะ พับมาแบบนี้เพื่อจะหลีกทางให้เส้นซ้ายมือเข้าช่องด้านล่าง เราจะพับเส้นนี้นะคะ ดึงไปทางซ้ายมือขึ้นไปข้างบน และพับตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ จากนั้นก็พับไปด้านหลัง ให้ได้แบบนี้นะคะ เราจะมาเสียบด้านนี้ค่ะ คือเว้นช่อง แล้วมาเสียบแบบนี้นะคะ เสียบเลย และตัวปลายของเขาก็จะมาทะลุตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะค่อยๆดึง บางทีมันจะติดตรงสามเหลี่ยมค่ะ จะได้เป็นกลีบแรกนะคะ ต่อไปกลีบที่สองจะอยู่ด้านในคือเส้นนี้ คือเส้นถัดไป หยิบมา พับไปด้านซ้ายมือขึ้นด้านบนนะคะ ให้เป็น สามเหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นพับ ริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องถัดไปคือช่องนี้ ปลายก็จะทะลุด้านใน อาจจะมองยากนิดนึงนะคะ เราก็ได้กลีบที่สองแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวทำกลีบที่สาม กลีบที่สามก็คือเส้นถัดไปคือเส้นนี้นะคะ เส้นที่สามดันไปด้านซ้ายมือ อันนี้อาจจะดันยากนิดนึงนะคะ เพราะเขาจะมีกลีบสองกลีบบังอยู่ ได้แล้วทีนี้ก็พับกลีบนะคะ หงายไปด้านหลัง แล้วเสียบเข้ากับช่องถัดไปคือช่องนี้นะคะ อันนี้จับผิดอันเลยนะคะเนี่ย จับอยู่ตั้งนาน มันคืออีกเส้นหนึ่ง เส้นจริงอยู่ด้านในนะคะ อ่า ต่อไป กลีบที่สี่ค่ะตอนนี้เราก็ได้สี่กลีบแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราก็มาค่อยๆจัด ตอนที่จัดตอนนี้อาจจะรู้สึกว่ามันจัดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวกลีบเราจะให้เขาเป็นกลีบเล็กๆนะคะ เราค่อยๆดึงทีละกลีบค่ะ แล้วก็อย่าลืมพลิกกลีบนี้ด้วยนะคะ มันอาจจะดูตอนแรกคือ เอ๊ะ ทำไมมันไม่เป็นกลีบสักที เราต้องค่อยๆดึงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จัดกลีบไปด้วยค่ะตอนนี้ก็เป็นรูปร่างดอกไม้ที่มีกลีบบานหน่อยๆแล้วนะคะ พอเราจัดดูสวยงามเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเก็บริบบิ้น ตอนจะเก็บให้ตัดตัวริบบิ้นตรงนี้นะคะ เล็กๆออกก่อน แต่เวลาตัดอย่าตัดจนจนชิดนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ช่องตรงนี้ค่ะ สอดเห็นไหมคะ อย่าตัดชิดเพื่อจะได้เห็นช่องง่ายๆค่ะ หรือสอดเข้าไปในช่องง่ายขึ้นก็จะเก็บทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็จะนำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้ดอกข้าวตอกพระร่วงนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย เป็นดอกไม้เล็กๆนะคะ กระทัดรัดมากๆ นี่ค่ะ กลีบเขาก็จะบานออกมาหน่อยๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ